ปาด ขาวกะขาว ดำกะดำ
มันไม่นี่ยังหนีเปล่าแม่
บ่ สาธุเด้อ
ไป
ไป
โอ้ ยังบ่ไปเถอะแม่
ว่ายางไว้ยังก็รอดแท้เดียวนี้
บ่ได้ว่าพ่อว่าพ่อใหญ่สายัน
คอยไป
คอยไปคอยมากก็ได้ตัวมันสิยากบ่
นั่งน้ำมูนี่เป็นยังล่ะพ่อบ่ต้องขึ้นเถียงดอก
พ่อ
เออนั่งรถนี่นะปูนี่นะห่มนี่นะ
เนาะ
จ้า
จ้ะโอ้ยมื้อนี้พ่อคือว่าหวานแท้
ไม่จ่ายอีก
กะหวานตัวเนาะเอาพอ
เอาปู โอ้ยหานี่นั่งไว้กว่าหมูเนอะกูสิเหยียบแต่นี่ซะเนาะ
เอา
นั่งรถลูกสินั่งอยู่พี่ดอก
ค่ายเดี๋ยวมันเนี่ย
หายชื่ออารมณ์บ่ดีอารมณ์บ่ใจ ละพากันไปหาแนวกินเนี่ย
โอ้ย
อีหยัง
ไป
โอ้ยกำลังตั้ง
พ่อ ออกให้ลานอนก่อน
มานอนเฮ็ดหยังไปหาแนวมากินถวยพากันไปคุดที่กระปูเด้อ
มันหัวก็นั่งลงไหมพ่อใส่แล้ว
อ้าวกูบ่ใช่สูกูสิใช่ไผมันสูสิใช่กูนี่หวะ
ไอ้เคยพูด
บ่ใช่สูกูเรือหน้ากูสิใช่มันอยู่หาสูไปก่อน ไปพากันไป
พ่อบอกแล้วได้ยินบ่เนี่ย
นั่งน่ะก้นยังบ่ดานฮ้อน
พวกกูสิเตะอีห่านี่เขาบอกคันกูบอกมึงคือรถละลึงแท้
โอ้ย
โอ้ เป็นจังซั่นเนาะมึงนี่
เต็มรถพอซุ่มขี้ข้าน
จังว่ามีถือขันแหวนกูเด้อ
มันบ่คือ
มันได้เด้อ
ดูมันคือลูกแน่กับใครเว้ย
เออมันบ่คือลูกเขยกูหรอก พวกมู่นี่ <coughs>
พอ
ฮะ
เว้าให้ฟังหน่อยนะเลี้ยงแต่ไปหาเล่นสาวแม่พอ
โอ้ยไปเล่นหาเล่นเช้าตะกี้มันบ่เป็นจังที่ดอกหล่าเอ้ย
มันเป็นยังไงเนี่ย
ว้าย
เล่นยากบ่
โอ้ยบ่ยาก
โอ้
ตะกี้น่ะลูกนอนแล้วก็ได้ลูกขึ้นมาลี่เดี๋ยวนี้
แม่นบ่พอ
โอ้ยก็ได้ลูกขึ้นมาหั่นแหละ
คันได้ไปหาเขานี่
เออคันเห็นขึ้นเมื่อทั้งเฮือนลูกรวด
บอกแน่นะพอ เว้าให้ฟังแน่นะสูตรไหม
โอ้สวดบ่นายาขึ้นเมื่อเพิ่นก็เอิ้นหาพ่อรถพ่อเฮ็ดหยังนอนแล้วบ่ บ่ว่าซั่น มาหยังหามบ่ข่อยว่าสิมาเล่นนี่ละเอาขึ้นมาพ่อสิใต้ตะเกียงใต้กระบองให้เถิดว่า
พ่อเฒ่าว่า
เออพ่อเฒ่าว่า
จังปล่อยลูกสาวออกมา
เอิ้นลูกสาวมาเถิดว่า
คุบเลยบาดนี้
ห่วยเฮ็ดจังได๋กระทางกูเถอะกูบ่ปากบอกคนนั้นน่ะ
โอ้ย
นางไอ้นางลุกมาหาอ้ายเด้ออ้ายมาเล่นน้ำพอลี่ว่าฉัน
คุยเนาะ
ก็กวงเกียงลุกขึ้นมาหาท่ามยาฉันตัววัน
สามยา
ท่ามยา
ยาพารายาหยังนี่บ่
ว่าบักหากินเมื่อยยาถูบมานา
ยาถูบ
เออ ใส่ซ้ำมาพร้อมแล้ว จับปองมาพร้อมคันว่ามีจับปองก็ ใบตองกล้วยเห็นแล้วแต่ทำไมพอตะกี้
โอ้
มาตะกี้
พันยาให้ผู้เบา
เอ้ยกระพุนแล้ว
มือเช้าไปที่บ้านนี่
กูบ่ไหวปานนั้นดอกเช้าทำไมไพ่ทั่วพ่อเขาจะฟันหัวมึงหัน
บ่ บัดลูกสาวพ่อคือไว้แต่สันน่ะ
มันตั้งเป็นสันดานมันซื่อๆดอก
คันเขาข่มขืนลูกเด้ลูกสาวพ่อนั่นน่ะก็สิได้นี่
แม่นบ่
ลูกเอ้ยมาเล่นสาวก็นั่งพระเพียบเล่นพุ่นเนาะ
ร้อยเอาบาทกูเผลอแม่นบ่
กะ
มีแน่
เขาไปใส่ล่ะพ่อ
พูดไปขุดปูพุ่นบอกเขาลงไปขุดปูมาปนพุ่น
บ่ โอ้ได้สิแตกบ่เนาะซุมนี่
ลงไปเบิ่งน้ำเขาเนี่ยไป
เออ
หาน้ำเขาเนี่ยเพราะว่าได้
พ่อสิไปอยู่ดอก
ปนสวย
พ่อ
ฮะ
อีหลานอย่าเฝ้าให้มันเอาผัวง่ายเด้อ
มึงวางไหน
ฮะ อย่าให้มันเอาผัวง่าย
บ่อยมันเอาง่าย
เออ
มึงสิจองกันบ่
บ้าติเนาะลูกก็บ่มันคนจังดีจังไรจังซั่นดอก
อยากหลักกูบ่เชื่อมึงปานใดอันนี้
เออมันบ่อิสระตัว
บ่
กันเอาผัวแล้ว
เออบ่ให้เอาดอก
ลูกสิเบิ่งแยงไว้ท่าดอก
เออไป
ผู้ใดมาเล่นอย่าใส่เขามาเด้อพ่อเด้อ
เออ มาหานี่มันคิดจังไดกับลูกสาวกูเนาะมึงเด้อกูสิบ่ายมึงละมึงตายแล้วมึงกูสิเมียนเมามึงอยู่
ผู้เดียวนึงแม่
เดี๋ยวมึงพูดเนี่ยกูจะไปหาทางพูดมึงจะหาทางเสียบใช่ไหม เอาให้มันได้ บอกนี่ก็ช่างค่ะแม่เอาหิวให้หาเขาเนี่ย มึงไปชอบพูดฮะ ได้ยินบ่
เออไปโลด
โอ้ย ไปโลด
เอาไอ้ยักษ์จะใส่เจ้ามาอยู่ตรงคอยนี่
ไอ้ยักษ์ ไอ้ยักษ์
ยัง
เลิกไปเลิกไป นี่ได้นี่ ไอ้ยักษ์เหมือนว่ามันเลิกไปมันเลิกไปมันบ่มีแห
เนี่ย
แมนอยู่สายมันบ่แมน
อันเนี้ย
โอ้ยมันอีแมนนี่หยังมันบ่แมนแหม่ บ่มันบ่แมนนี่
ไอ้ยักษ์ ไอ้ยักษ์
แม่
ฟังข่อย
ฮะ
ข่อยว่ามันบ่แมนดอก มันสงสัยมันบ่มีน้ำข่อยว่าน่ะ
เออแม่นอยู่
เออ ไปตักน้ำซะนะ
โอ้ยกูตายไปแล้ว
ฟ้าวมาเด้อ
เออ
โอ้ยเนาะ ก็บอกให้ฟ้าวมาฟ้าวมาก็บ่เห็นมาปานนี้ ก็ปวดเหี่ยวคือกันได้บัดนี้ เหี่ยวใส่หม่องนี้บ่เพื่อปูมันสิออก โอ๊ย เอาปล่อยน้ำจังซี่มันก็คักเลยเนาะ เอา อะไรอ่ะ อีหยังอ่ะ อ๋อ มันแม่นอยู่บ่นี่ โอ๊ย ตอนกูบอกให้มึงออกมึงก็บอกมึงก็บอกยามนี้ อ้า ตายแน่ผู้ใดก็ได้ ไอ้ฝน
แหงไอ้ฮักแหงไอ้ห่วง
ไอ้ฝน ไอ้เคย
ห่วงเอ้า
ไอ้เคย มาพี่
ยัง
มาซอยข่อยนี่
เอาช่วยยังอีก
มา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 
มันนี่มองได้ก็เว้าคักๆกันน่ะ
มันมองนั่นทะเล
เออ มองหัน
แม่ แม่
ว่ามันโปหมดแล้วติบาดนี่
มันกลายว่าโปเลยไอ้เคยมันโดนแล้ว
ว่ามันเลียดย่อยแล้วติ
เคยเยอะมาหลายซอยข่อยในหอ
บ่
แม่นปอให้ข่อยแน่คันมีกระถายหยังหั่นน่ะมันเจ็บอีหลีนี่
จังไหนจังไปจังสัน
มันเหี่ยวใส่แหม่
เหี่ยว
แม่น
เหี่ยวมันก็ว่ามันน้ำฝนมันก็ขึ้นมาตัว ขาวกะขาว ดำกะดำ
มันไม่นี่หยังหนีเปล่าแม่
บ่ สาธุเด้อ เจ้าที่เจ้าทางเอ้ย
ไอ้เจยบ่ต้องมาสาธุสาธุมัน
ปูตัวนี้กะขอให้มันกะหลุดออกจากอันนั่นซะเด้อ ตายแล้วกูหนีบกู ยามใดบ่หนีบมันหนีบใส่อันนี้ แม่น
ใจพอใจพอ
ยังไปใหม่ช่างไป
เขาเฮ็ดอีนังสั่งมื้อนั่นน่ะ
ผู้ใด
แล้วนั่นนะ
อยู่ไสมันอยู่ไส
นี่หั่นละ
ไปพักไป โอ๊ย ยังเหรอยังน้องกู ฮะ
ปูปูปู
ปูยัง โอ้ปูอยู่ไสปูนี่ปู ฉวยโอกาสดิ พอเลยลวกกันเนี่ย
ช่วยกันได้คอยช่วยน้องเจ้าแม่
ว่าซะเนาะบอกกูก็ได้ ไอ้ฝนยัง ไปเฮ็ดอีหยังไอ้เคยดอก ไปดังกะปูนี่ปูคอยแล้วก็เลยมาเป่าให้คอย แล้วมันคือบ่บอกคนแต่แรก โอ้ยข่อยบ่มีเอาเวลาใดไปบอก แล้วเนาะ
โอ้ เอากูไปโรงพยาบาลนะกูเหม็น